พู่กะเย่อตื่นแต่เช้าเตรียมตัวไปไร่
พัชรีชอบตื่นเช้ามาเล่นโยคะ
พู่กะเย่อเป็นคนใจเย็น
พัชรีเป็นคนเร่งรีบ
พู่กะเย่อชอบกลิ่นดินเวลาฝนตก
พัชรีชอบฟังเสียงฝน
พู่กะเย่อตั้งใจและจดจ่อกับอาชีพมาก
พัชรีได้รางวัลพนักงานดีเด่นทุกปี
พู่กะเย่อเป็นคนรักสัตว์
พัชรีก็รักสัตว์โดยเฉพาะปลาเทรา
พู่กะเย่อชอบทำไร่ปลูกผัก
พัชรีชอบทานสลัดผัก
พู่กะเย่อปลูกอะโวคาโดมะเขือเทศเชอรี่เมลอนสีทอง
พัชรีซื้อทุกอย่างที่พู่กะเย่อปลูก
หมู่บ้านข้างๆพู่กะเย่อทำสวนดอกไม้
พัชรีชอบดมดอกซ่อนกลิ่นดอกปทุมมา
พู่กะเย่อทำไร่เพื่อดูแลครอบครัว
พัชรีทานของมีประโยชน์เพื่อสุขภาพ
พู่กะเย่อมีความสุขเมื่อเห็นคนในบ้าน
พัชรีก็มีความสุข
พู่กะเย่อรักและชอบในสิ่งที่ทำ
พัชรีก็รักและชอบในสิ่งที่ทำเช่นกัน เพราะทั้งคู่รู้ว่าการมีชีวิตที่ดีต้องเริ่มต้นจากอะไร มาเลือกสรรเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีไปด้วยกัน ในงานโครงการหลวงปีที่ 54 ไออุ่นจากขุนเขา เรื่องเล่าสู่ใจกลางเมือง ตั้งแต่วันที่ 4-14 สิงหาคมนี้ พบกับสินค้าโครงการหลวงกว่า 1,000 รายการ และสินค้าพิเศษเปิดตัวครั้งแรกที่เซ็นทรัลเวิลด์